จากข้อมูลล่าสุดที่ออกมาเนี่ย โดยเฉพาะจากข้อมูลในคลิปกล้องวงจรปิด ที่ปรากฏออกมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พี่ๆตำรวจเชื่อว่าคุณโมน่าจะตกออกจากเรือ หลายๆคนก็ดูแล้วอะครับ เฮ้ย
คำถามคือคนนั่งหลังเรือมีจริงไหมถ้าตำรวจเชื่อว่านี่คือวินาทีการเสียชีวิตของน้อง 4:32 และที่เต้ได้กล้องมา คุณผู้ชมดูบทสรุปฮะ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ยังไงฟังตรงนี้นะฮะ นี่ขยายสุดมากอย่างแรก เป็นคนยืนบนหัวเรือแน่นอนครับ 2มีการวิ่งจากหัวเรือไปท้ายเรือคล้ายมองหาอะไรบางอย่าง และ ไม่เห็นบุคคลนั่งท้ายเรือ ไม่เห็นช่วงเวลาคนตกเรือ
เอ้า ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ที่ท้ายเรือครับ นี่ดูหลายรอบมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ดูเหมือนผมอะครับเราก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่ท้ายเรือครับ เอ้า ก็ถ้าไม่มีใครอยู่ที่ท้ายเรือ งั้นสตอรี่ที่คุณแซนบอกว่าคุณโมมาเกาะขาคุณแซนเอาไว้เพื่อถ่ายปัสสาวะที่ท้ายเรือ มันจริงไหมอะครับ เพราะอย่างที่เห็นนะครับไม่มีใครเราไม่เห็นใครอยู่ที่ท้ายเรือครับแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่พี่ๆตำรวจเขาเชื่อว่าคุณโมน่าจะตกออกจากเรือด้วยนะครับ ตกลงยังไงอะครับคุณแซน มันก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ พี่ๆสื่อมวลชนเขาถึงไปรุม พยายามที่จะถาม คุณแซนให้ได้ในระหว่างที่มางานไว้อาลัยคุณโม แล้วผมก็คอยดูนะครับว่าคุณแซนจะว่ายังไงบ้างโอเคคุณแซนก็พูดประโยคซึ่งคนให้ความสนใจว่า ไม่รู้จะมาถามกันทำไมพูดไปก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ แต่ถ้าสังเกตช่วงเวลานี้ดีๆนะครับ ผมก็เห็นนะครับว่านักข่าวหลายๆคน ถามย้ำหลายๆรอบเลยนะครับว่า ยังยืนยันตามเดิมไหมหรือประมาณว่ายังยืนยันคำเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอคะ อยากพูดอะไรกับพี่แตงโมไหมคะวันนี้ ไม่ใจดำจังคะทำไมใจดำจัง
นี้เราเห็นแล้วเป็นยังไงคะ อยากจะพูดอะไรถึงคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าคุณแตงโมฟังอยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้นึงค่ะขอพูดนิดนึงค่ะ
นิดนึงสั้นๆเนาะไม่ฉันพูดก็เป็นประเด็นอะไรก็พูดอะไรไม่ควรพูดเลย
จากใจสั้นๆนะคะ
พูดไปก็ไม่เชื่อค่ะเพราะฉะนั้นฉันขอไม่พูดนะคะฉันขอเงียบแล้วค่ะต่อไปนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ คือพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วจะถามฉันกันทำไมอะคะตอนนี้ ฉันรบกวนขอทางได้ไหมคะ
อ๋อ อืม อ่า คุณแซนยังยืนยันอยู่ไหมคะ
ฉันขอก็มาเจอแบบนี้แล้วคือแบบคือฉันอึดอัดอะค่ะ
ค่ะ
คือพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วจะมาถามกันทำไมอะคะ
อืม ยังยืนยันคำให้การคำเดิมอยู่ไหมคะ
ฉันขอทางหน่อยนะคะ
อืม
ฉันรบกวนขอทางด้วยค่ะ
ยังยืนยันคำเดิมอยู่ไหมคะหลังจากที่โอ๊ต
รบกวนขอทางค่ะ รบกวนขอทางด้วยนะคะ
คุณแซนสามารถที่จะบอกได้ว่าจะถามกันทำไมพูดไปก็ไม่เชื่ออันนี้เขาพูดมาเป็นเต็มประโยคเลยนะครับ แต่แค่จะตอบว่า ยังยืนยันตามเดิมเขาไม่ได้พูดออกมานะครับ ผมก็เลยอยากจะขอตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงครับว่าที่คุณแซนไม่กล้ายืนยันตามเดิม มันเกี่ยวกับหลักฐานล่าสุดที่ปรากฏออกมาหรือเปล่า ที่คนเริ่มเห็นแล้วว่าไม่มีใครอยู่ที่ท้ายเรือครับ คุณขวัญ เขาก็ไม่เชื่อครับว่าคุณโมจะไปถ่ายเบาที่ท้ายเรือ อย่าลืมนะครับคือมันไม่ใช่แค่คุณแซนกับคุณโมถ้าเป็นตามคำบอกเล่าของคนบนเรือเนี่ยคุณจ๊อบก็นั่งห่างออกไปจากจุดนั้นเพียงไม่กี่เมตรนะครับ คุณขวัญเขาไม่เชื่อครับว่าคุณโมจะมาเปิดของลับถ่ายปัสสาวะตรงนั้นอย่างนั้นแบบนั้นนะครับ
ผู้หญิงไม่มีใครที่จะเอา อวัยวะลับของตัวเองไปเปิดให้คนอื่นภายนอกดูหรอกค่ะและยิ่งดารานักแสดงยิ่งไม่ใช่แล้วก็พี่โมไม่ใช่คนเพิ่งเข้ามาเป็นดาราปี2ปีอะ เป็นร่วม10ปีมันอยู่ข้างในสายเลือดอยู่แล้วแล้วขวัญก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถพูดปกป้องได้เพราะว่าของลับของเราเราห่วงอะ
คนค่อนประเทศก็ไม่เชื่อครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย คือ GPS ก็ GPS อะครับ แต่พี่ๆตำรวจมั่นใจได้ยังไงครับว่าตอนนั้นคุณโมยังอยู่บนเรือ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องงานไว้อาลัย ของคุณแตงโมแล้วนะครับก็มีคุณต้นตระการ ออกมา แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมา โดยพยายามให้คนในสังคมลองสมมุติตัวเองเป็นคุณกติก ว่าจะรู้สึกยังไงอะไรก็ตามแต่แล้วเขาก็สรุปโดยรวมนะครับว่าเขาไม่เชื่อว่าจะมีอะไรมากไปกว่านั้น ขอให้รอกระบวนการต่างๆ
ตราบใดที่กระบวนการพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุด เรายังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรือเป็นแค่พยาน คือความน้อยเนื้อต่ำใจก็เกิดจากพวกเราอ่ะ ผมพูดเลยว่าเกิดจากพวกเราที่กระแสสังคมพยายาม สร้างปฏิกิริยาให้เกิดขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ น้องๆที่เป็นนักข่าวเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ลองคิดกลับกันมานั่งมายืนอยู่ตรงนี้แล้วถูกคนอื่นด่าเป็นร้อยเป็นพันในวันเดียวกันโดยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ
คือดูเหมือนคุณต้นตราการจะมีปัญหากับการที่สังคม แอนตี้คุณกติก แต่ว่าผมต้องขอสร้างความชัดเจนไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่สังคมแอนตี้คุณกติก ไม่ได้เป็นเพราะว่า สังคมไปตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุณกติกผิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมเปล่าครับ ผมเชื่อว่าที่สังคมส่วนใหญ่แอนตี้หรือ พูดง่ายๆโกรธคุณกติกนะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณกติก ไม่ได้รอจนหาศพคุณแตงโมเจอแต่กลับเลือกที่จะกลับบ้านไปก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเสียความรู้สึกครับ คือคุณจะพูดว่าคุณรักเพื่อนยังไงก็ได้ครับ แต่เพื่อนยังอยู่ในน้ำเนี่ย คุณกลับไปนอนที่บ้านได้เหรอครับ
อยากให้พวกเราสมมุติตัวเองนะครับเป็นกระติก ทุกคนเนี่ยมีหัวใจเหมือนกันกระติกก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่น่าสงสารมาก เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย กระติกก็ไม่ต่างกับพวกเราที่จะต้องสูญเสียเพื่อนรักคนหนึ่ง
ผมก็ลองสมมติตัวเองเป็นคุณกติกตามที่พี่ต้นตราการแนะนำไงครับ ถ้าเพื่อนผมตกน้ำแล้วยังหาตัวไม่เจออยู่ไม่รู้เป็นตายเนี่ยผมไม่สามารถที่จะกลับไปนอนหลับตาที่บ้านได้นะครับ ยังไงก็ต้องพยายามที่จะรู้ความจริงให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรเจอเพื่อนเราไหมยังไงก็ต้องอยู่กับเหตุการณ์นะครับเอาง่ายๆ ผมไม่สามารถที่จะกลับไปแบบนอนสงบปุ๊บปุ๊บนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเจอแตงโมมันไม่ใช่อะครับ ทีนี้ถ้าผมเองเนี่ยเป็นคุณกติก ผมก็คงจะบอกกับพี่ต้นนะครับว่า พี่ต้นขา ขอบคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้อย่ามาพูดอะไรแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าสังคมก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะหันไปกดดันพี่ๆตำรวจกันแล้วเขาเริ่มไม่ได้สนใจหนูกันแล้ว แต่พอพี่มาพูดแบบนี้เนี่ย
การไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นผิดตรงไหน ผมไม่เข้าใจ ถ้าคนไม่ผิดอ่ะ เขาทำไมจะต้องพูดขอโทษ
แทนที่เขาจะสงสารหนูเปล่าค่ะเขากลับมาซัดหนูกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพี่หยุดเถอะค่ะ มันได้ผลตรงกันข้ามเลยค่ะพี่ต้นตาการขาถ้าผมเป็นคุณกติกผมจะบอกพี่ต้นตาการแบบนี้นะครับ ใน episode ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เตือนพี่ๆตำรวจไปบ้างแล้วนะครับว่าถ้า ในการสอบสวนสืบสวนคดีคุณแตงโมเนี่ย ถ้าพี่ตำรวจไม่ระวังนะครับ ก็คือปล่อยให้มีประเด็นที่เป็นข้อสงสัย พัฒนากลายเป็นข้อกังขามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันต่างๆ ของสังคมจะกลับไปตกกับพี่ตำรวจเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้เตือนไว้แล้วครับ ซึ่งณปัจจุบันมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วอะครับ คือตอนนี้ สังคมโดยรวมพูดตรงๆนะครับ ไม่รู้สึกว่า พี่ๆตำรวจน่าเชื่อถืออะครับ จากหลายๆเหตุผลด้วยกันครับ ช่วงวันแรกๆเนี่ยคนก็ให้ความสนใจกับพิรุธต่างๆของคนบนเรือใช่ไหมครับ ผมก็คนหนึ่งครับ ผมก็มองว่าคนบนเรือมีพิรุธ แต่พี่ๆตำรวจ กลับพูดออกมาในช่วงแรกว่า จากคำให้การต่างๆของคนบนเรือ ไม่พบพิรุธเอ้า แต่คนในประเทศเขาเห็นพิรุธกันหมดเลยอะครับ นั่นส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากนั้น <laughs> มันก็ยังมีพิรุธในการทำงานของพี่ตำรวจในส่วนอื่นๆอีกเช่นเฮ้ยทำไมพี่ไม่กักตัวคนบนเรือเอาไว้อะครับแล้วก็ตรวจสอบร่างกายให้โดยละเอียดตั้งแต่ต้น เพราะว่าตั้งแต่ยังหา ร่างกายคุณแตงโมไม่เจอเนี่ย แต่มันผ่านไปนานแล้วเนี่ยเราก็น่าจะคาดการณ์ได้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นแล้ว แต่พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กักตัวปล่อยให้เขากลับบ้านไป2 วันนะครับ นอกจากนั้นเรือ พี่ก็ไม่ได้ยึดไม่ได้อายัดไม่ได้อะไรเอาไว้ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าเขาไม่ได้มีการทำลายหลักฐานที่อาจจะมีอยู่บนเรือ นอกจากนั้นล่าสุด เอ้า พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ยังออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเขาได้เห็นว่าบนศีรษะของคุณแตงโมในส่วนของใบหน้า มีร่องรอยคุณไทยบอกว่ามีแผลมีร่องรอยอะไรต่างๆบนหัวบนศีรษะบนใบหน้าของคุณแตงโม แถมมีฟันที่หักด้วย แต่ทางตำรวจกลับบอกว่าไม่มี ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ตำรวจบอกเลยครับพี่ไทยพูดไม่จริงสังคมจะได้แบบว่าหายกังขาไงครับอ๋อเรื่องนี้พี่ไทยเขาพูดไม่จริงนะ เอาไหมครับผมก็รอดูอยู่อ๋อข้อมูลที่คุณไทยว่าไว้ไม่จริง ลองไปฟังความคิดเห็นของคุณหมอพรทิพย์ล่าสุดนะครับ
ความเห็นของหมอคือ มีกระบวนการเข้าแทรกแซงการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่ต้น นะคะอย่างที่หนึ่งก็คือการเอาศพเปลี่ยนที่ชันสูตรศพ
อืมครับ
อันที่สองก็คือว่าไม่เก็บหลักฐานคือเรือ ไม่เก็บบุคคลทั้งห้าซึ่งเป็น เหมือนกับข้อมูลหลักฐานสำคัญ นะคะ
ครับ
แล้วก็อันที่สามก็คือว่า ไปเชื่อประเด็น จากคนที่มีเวลาไปเหมือนกับไปตกลงว่าจะให้การอย่างไร มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่าจะมีการเบี่ยงเบนเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี่หมอไม่ได้สนใจว่าศพจะเป็นยังไงนะเพราะว่าคิดว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สถาบันนิติเวชคงตรวจได้
ครับ
จนกระทั่งคุณไทยบรรลือฤทธิ์ พอเขาบอกว่าเขาเห็นบาดแผลตรงนู้นตรงนี้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้นี่ไม่ได้แล้วมันต้องให้คุณหมอนิติเวชตอบให้ชัดเจน
เนี่ย พอมองประเด็นต่างๆแล้วเนี่ยครับ ผมก็สงสัยไงครับว่าเฮ้ยมันมีข้อพิรุธข้อสงสัยต่างๆเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่จนแล้วจนรอดเท่าที่ติดตามฟังพี่ตำรวจแถลงมาเนี่ย พี่ตำรวจก็เหมือนจะให้น้ำหนักกับสตอรี่ของคนบนเรือมากเลยครับว่า นั่งบนเรือกันไปถ่ายรูปแล้วก็กลับมาอยู่ดีก็เป็นไปตามที่คุณแซนเล่า แล้วก็เชื่อว่านั่นน่ะช่วงเวลาตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณโมตก เพราะว่า ได้มีการติดตามตรวจสอบข้อมูลจาก GPS คือพี่ตำรวจครับ ผมไม่ได้ติดใจข้อมูลทาง GPS ครับ แต่ว่าแล้วพี่ตำรวจจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าคุณโม ยังอยู่ บนเรือ ในช่วงที่คนบนเรือกล่าวว่าคุณโมตกออกจากเรือ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าในช่วง 4:32 น.ที่พี่ๆตำรวจเชื่อว่าคุณโมตกออกจากเรือตอนนั้นคุณโมไม่ได้อยู่ในเรือแล้ว อย่าลืมนะครับ ภาพหลักฐาน ที่เหมือนจะเป็นการยืนยันว่าคุณโมยังปกติสุขอยู่ดีเนี่ย ภาพหลักฐานสุดท้ายก็เป็นภาพที่คุณโมกับคุณกติกถ่ายกันโดยที่มีสะพานพระราม 8อยู่ในเบื้องหลังใช่ไหมครับ แต่เวลาเนี่ยเวลาที่มีการระบุไว้ในภาพ มันไม่น่าจะเป็นเวลาจริงๆไงครับเพราะว่า สะพานพระราม 8เขาจะปิดไฟตรงนั้นตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่มครับหมายความว่าถ้าจะถ่ายภาพแบบนั้นได้จะต้องเป็นช่วงก่อน 3 ทุ่ม เอ้าแล้วตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มจนถึงช่วงเวลาที่เราเห็นเรือในคลิปต่างๆช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ย ระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่ๆตำรวจได้คิดในมุมนี้กันบ้างไหมครับ มันมีเบาะแสมันมีอะไรแปลกๆโผล่ออกมาหลายอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่งในคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมเนี่ย หลายๆคนก็ยังสงสัยนะครับว่า มือที่คุณแตงโม จับผม ช่วงนั้นเนี่ย เป็นสัญญาณมือขอความช่วยเหลือหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่เคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกอะครับเฮ้ยเราไม่ทราบอะไรเลยครับว่าตั้งแต่3 ทุ่ม มามันมีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นประเด็นที่บอกว่าเฮ้ยอาจจะมีการหลอกคุณโมขึ้นไปบนเรือเพื่อทำอะไรสักอย่างแล้วคุณโมไม่ยอมจนเกิดอะไรสักอย่างจนคุณโมตกออกจากเรือเนี่ย ประเด็นเหล่านี้มันเริ่มกลับมาชัดอีกแล้วนะครับ มันเริ่มกลับมามีความเป็นไปได้อีกแล้วนะครับ เพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าคุณโมได้ไปถ่ายเบาที่ท้ายเรือตามที่คุณแซนบอก แล้วถ้าเรื่องที่คุณแซนบอกไม่จริงล่ะครับเอ้าหมายความว่าเอาถ้าอย่างนั้นคนบนเรือคนอื่นๆนะครับได้ร่วมกันโกหกด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าเขาร่วมกันโกหกเพื่อปิดบังอะไร นี่ไงครับ คดีคุณโมมันยังมีเงื่อนงำซึ่งจริงๆแล้วไม่เคลียร์หลายจุดเลยครับแล้วถ้าพี่ๆตำรวจยังขืน ไม่ออกมาสร้างความชัดเจนในเรื่องต่างๆที่เป็นข้อกังขาในใจของคนในสังคมอยู่ตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นแรงกดดันที่จะย้อนกลับไปหาพี่ๆตำรวจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่สร้างความชัดเจนในเรื่องต่างๆตั้งแต่เนิ่นๆครับ อย่าลืมนะครับ พ่อตาคุณปอก็เป็นตำรวจระดับพระการ ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนต่างๆเขาก็ทราบดี ผมก็กล่าวไว้แค่นี้ครับ